มีลูกค้าหลายคนถามว่า ผ่อนแล้วจะได้ของเหมือนในรีวิวไหม แล้วก็มีถามต่อว่า กลัวไม่ง่ายเหมือนโฆษณา เลยยังไม่ตัดสินใจค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเล็กจะพาไปท้ายคุณลูกค้าจริงกันค่ะ
ว่า ufriend ดูน่าเชื่อถือค่ะแล้วก็เลยเข้ามาใช้บริการค่ะรู้สึก พนักงานที่นี่บริการดีค่ะแล้วก็ อบอุ่นให้ความสะดวกแล้วก็สบายใจกับเราค่ะ
มาใช้บริการผ่อนค่ะ15 Pro Max ค่ะ ร้านผ่อนเยอะนะหนูว่ามันดีสุดแล้วอะมันดีที่สุดของร้านผ่อนที่หนูเคยไปถามมา
พอดีลงทะเบียนไปแล้ววันเดียวผ่านเลยก็ลองไปที่อื่นดูแล้ว แล้วทีนี้ มันดูไม่ work อะค่ะ
ญาง่าย แล้วก็ได้เครื่องจริง ได้เครื่องแล้วก็ทำสัญญาแป๊บเดียว
เป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้าจริงยืนยันเยอะขนาดนี้ ไม่ผ่อนไม่ได้แล้ว อยากผ่อน iPhone iPad หรือใช้บริการ iPhone แลกเงิน ทักมาลงทะเบียนได้เลย จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ